สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซี ช่องนางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำแรนดอมในหัวข้อเรื่องที่ว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคตค่ะ ก็เป็นแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ และก็คำทำนายก็อาจจะตรง 50-80% นะคะ ก็เผื่อใจไว้เจ็บด้วยนะคะ <laughs> มันเป็นเรื่องราวของอนาคตนะคะ ไม่อาจรู้ได้ 100% แล้วก็ไม่อาจตัดสินได้ว่าจะตรงหรือไม่ตรงนะจ๊ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ แต่ถ้าตรงมันก็ดี <laughs> แต่ถ้าตรงมันก็ดี <laughs> นะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคตนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ตาแล้วก็จะเป็น Six of Wands ว้าว หกไม้เท้าเป็นผลสำเร็จนะคะ เข้าทางคุณแน่นอนค่ะ <laughs> ความสัมพันธ์นี้นะคะ เข้าทางอย่างแน่นอนคือสมหวังในความรักอย่างแน่นอนนะคะ King of Swords นะ แล้วก็จะเป็น Nine of Pentacles นะ แล้วก็จะเป็นสี่ดาบ Four of Swords นะ แล้วก็จะเป็น King of Cup นี่ ปิดท้ายรายการด้วย King of Cup น่าภาคภูมิใจเป็นยิ่งนักนะจ๊ะ นี่ใบแรกก็คือสมหวังเลยนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ เขารักคุณอย่างจริงแท้แน่ถูกค่ะ แต่ก็อาจจะมีการแบบว่าตรงกลางเนี่ยนะก็คือคิงดาบเนี่ย คือใช่เขาเป็นคนนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะ และยังให้ความชัดเจนคุณยังไม่ได้ Nine of Pentacles ก็ต่างคนต่างอยู่ห่างไกลกันนะคะ Four of Swords นะคะ ก็อาจจะแบบ คือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ เป็นความแบบต้องเก็บเงียบรู้กันแค่สองคนระหว่างคุณนะ เขาให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ตรงที่แบบแต่งงานมั่นหมายประกาศให้โลกรู้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแบบชัดเจนภายในใจระหว่างคุณกับเขาทั้งสองคน คุณจะสมหวังกับเขาและรู้กันสองคนตกลงกันว่าเป็นคนรักเป็นแฟนกันนะ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบก็แบบเขาเข้าหาคุณเพราะว่าจะจีบคุณนะ แบบให้ความชัดเจน ในใจว่าฉันชอบคุณนะฉันจะจีบคุณนะอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็น ผู้ที่ดิวกันแล้วคือจีบกันไปแล้วสักพักหนึ่งเขาจะบอกรักคุณและพัฒนาความสัมพันธ์แบบเป็นคนรักกันเลยนะคะ ขอเป็นแฟนขอแบบคบหา หรือขอกินอยู่กันแบบเงียบๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าผู้ที่ move on ไปแล้วไม่ได้คุยกันไปห่างไกลกันนะเขาจะกลับเข้ามา ง้อขอคืนดีคุณอย่างจริงแท้แน่นอนค่ะแล้วความสัมพันธ์คุณจะเป็นอย่างไรอีกนะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาในอนาคตจะเป็นอย่างไรอีกจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็คือตอนนี้จากหน้าไพ่ก็คือคบกันเงียบๆรักกันแบบเงียบๆรู้กันแค่สองคน ไปไหนฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งกันแค่สองคนไม่ได้ต้องประกาศให้โลกรู้นะคะ เป็นความลับนะคะความสัมพันธ์ก็เป็น Queen of Wands ความสัมพันธ์เป็น King of Wands เป็น Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็จะเป็นเด็กดาบหนึ่งดาบ แล้วก็จะเป็น Knight ไม้นะคะ Knight ไม้ นะ Knight ไม้ เป็น Knight ไม้ ความสัมพันธ์ นะแม่หมอมองว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ คุณต้องตัดสิน ใจนะ คุณต้องตัดสินใจนะ ก็จะมีใบแรกนะคะเป็น Queen of Wands นะคะ แล้วก็จะเป็น Knight of Wands Queen ไม้กับ Knight ไม้ คุณต้องตัดสินใจนะ เพราะว่ามีหนึ่งเหรียญมีเด็กดาบและก็มีดาบ คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกเขาหรือคุณจะ ปล่อยวางเขานะ เขากำลังรอเนี่ยเขากำลังรอการตัดสินใจของคุณอยู่ และคุณต้องตัดสินใจ แต่แม่หมอมองว่าคุณไม่ยอมปล่อยวางเขาหรอก เพราะว่าหนึ่งเหรียญเกิดขึ้นข้างข้างตัวคุณนะคะ ประมาณว่า เขาน่ะคือยอดดวงใจของคุณเช่นเดียวกัน คุณก็คือยอดดวงใจของเขาเช่นเดียวกัน ต่างคนต่างตัดกันไม่ขาด ประมาณนี้นะ ต่างคนต่างตัดไม่ขาดเขารอการตัดสินใจของคุณนะในอนาคตเนี่ย ถ้าคุณเข้าหาเขาปุ๊บเขาจะไม่ยอมสูญเสีย คุณไปเลยนะคะสรุปนะ สรุปอ่ะ สรุปเลย ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ ในอนาคตอะความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ Nine of Cup เก้าถ้วย Nine of Wands เก้าไม้ Two of Wands สองไม้ Ten of Wands 10ไม้ The Hermit ก็สรุปแล้วก็เหมือนกับ5ใบแรกอะนะคะ เอาเลยสรุปเลยจริงๆ ก็คือคบกันแบบเงียบๆนะ มี Hermit มีการคบกันแบบเงียบๆ ไม่เปิดเผยสถานะ นะ ก็จะประมาณว่า ความรักในครั้งนี้ต้องเป็นความรัก แบบ แอบซ่อนเก็บซ่อน นะ รู้กันแค่สองคน แต่เขาจะเปิดเผยความรู้สึกกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ